ชื่อหนุ่มนะ อะไร แฟนชื่อหนุ่มจะไปต่อได้ไหม เดี๋ยวดูให้นะ ดูนะว่าจะเป็นต่อได้ไหม เดี๋ยวดูให้ ยังไปต่อได้ นะ ไปต่อได้แต่เราต้องนำนะ เราต้องนำนะ โอนานานะ นะ เราต้องนำเขาไพ่บอก เรา แล้วเราอย่าเอาแต่ใจเรามากเกินไปบางทีคุยต้องคุยกันอ่ะ มันต้องคุยกันก่อน ไปต่อได้ไหมมันไปต่อได้ แต่คุณต้องนำเขา มันเหมือนกับว่าคุณน่ะต้องเป็นผู้นำเขา คุณเป็นคนที่มั่นใจสูงนะเนี่ย คุณเป็นคนที่มั่นใจสูงมากเลยนะ คุณโอนานานะ ไพ่บอกว่ามันมีโอกาสไปต่อได้ แต่คุณเนี่ยจะต้องนำเป็นตัวตั้งตัวตี คุณจะต้องเป็นตัวหลักเลยนะ วันนี้ทะเลาะกันไปต่อได้ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าคุณแบบอย่าไปใส่อารมณ์มาเขามากนักเลย มีอะไรก็คุยกันนะ ขอบคุณหมูเด้งสองตัว <laughs> พูดจริงๆ อย่าไปใส่อารมณ์กันนักเลยนะ ใส่อารมณ์ไปก็เท่านั้นนะแฟนมันไม่ใช่ศัตรูนะ เฟซส่งหมูเด้งมาก่อนนะ นะ เออ นะ ส่งหมูเด้งมาก่อน ผมดูแค่สามวันนี้ กี้ตามหาความรักจะมีไหม ส่งหมูเด้งมาก่อนหนึ่งตัว นะ หรือส่งปลาวาฬนะแบบโอนานา ส่งหมูเด้งมาสองตัวแล้วเนี่ย นะ เออ ส่งหมูเด้งมาก่อนนะ อย่าลืมนะ หมูเด้ง <laughs> นะ ไอ้ถามมาถามได้ ตอบหมูเด้งหน่อย นะ ดูเดี๋ยวตอบส่งแบบโอนานาเขาหน่อย นะ ส่งหมูเด้งมา นะ ส่งหัวใจส้มก็ได้ ไม่ว่ากัน ส่งมาก่อน ส่งมาก่อนนะ ถ้าไม่ส่งก็ถือสละไปโดยอัตโนมัติทุกรายการเด้อ นะ บอกแล้วหมูเด้ง โดนัท ปลาวาฬหัวใจส้ม นะ เจ้าทั้งหลาย เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ คนเป็นโรคเครียดเยอะตอนนี้ เมืองพญาตองซูไง นะ นะ กรรมสัตว์เลือดแตก เป็นกรรมไหมครับ กรรมเส้นเลือดแตก เป็นกรรม กรรมปาณาติบาต นะ ขอบคุณมากสำหรับโดนัทนะครับนะ <laughs> คุณ คุณโอนานา จริงๆ เป็นกรรม เป็นกรรมต้องกินมะละกอ กินมะละกอ กรรมจากไหน เป็นกรรมจากการปาณาติบาตเชือดคอสัตว์เนี่ย เชือดคอ เชือดคอ เชือดคอพวก พวกหมู พวกไก่ พวกอะไรเงี้ย เป็นกรรมปาณาติบาต ข้อปาณาติบาต กรรม กรรมจากการเชือดคอสัตว์ โรงฆ่าสัตว์เก่าอะ พวกโรงฆ่าสัตว์อะ นะ เวลากินมะละกอนะ ท่องก่อนนะ อิติปิโสวิเสเสอีอีเสเสพุทธนาเมอีอีเมนาพุทธตังโสอีอีโสตังพุทธปิติอิ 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 แล้วเป่าลงมะละกอไป นะ